อยาก
อยากปลูกเลยอยากปลูกหอมครับแต่ว่าระวังนะ
อยาก
ชอบมันจะมีกลิ่นของต้นหอมด้วยนะ แต่ว่ายังไงนะคะก็ถือว่า สะดวกสบายกว่าการปลูกแบบเดิมแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าแบบเดิมเนี่ย คุณลุงคุณป้านะคะเขาตามเวลาปลูกเนี่ยเขาจะต้องก้มไปปักทีละต้นทีละต้นแสบตาด้วย แต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องก้มไปปลูกทีละต้นเลย ซึ่งถ้าเราใช้แรงงานเกษตรกรค่ะหนึ่งวันหนึ่งคนสามารถปลูกได้เลยนะคะถึง หกพัน ต้น หกพัน ต้น แต่ว่าใช้เวลาหนึ่งวัน แต่เครื่องนี้หนึ่งชั่วโมงสามารถปลูกได้ถึง
เจ็ดพันต้นเลยครับหนึ่งชั่วโมงวันหนึ่งก็ทำงานได้ประมาณสองไร่นะครับต่อวัน
เจ็ดพัน ต้นเลยนะ ต่อหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นแรงงานคนวันหนึ่งเนี่ยประมาณ หกพัน ต้น แต่ว่าคิดดูว่ากว่าจะได้ หกพัน ต้นในหนึ่งวันนะพี่เบิ้มเนาะตากแดดตั้งแต่กี่โมงหกพันต้นอ่ะ
ใช่ ตากแดดตั้งแต่เช้าเลยเนาะ